สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ สำหรับแนวทางวันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับเดือน 12 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกเดือนนี้ก็เป็นเดือนเขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะก็แนวทางนะครับแนวทางที่ผมให้ไปทุกๆแนวทางนะครับก็ ขอให้นะครับเนาะพี่ๆสมาชิกได้รับชมแล้วก็ขอให้มีโชคกันเด้งๆปังๆนะครับผมเนาะก็แนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางนี้คืออีกของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมลงแค่ในรอบ VIP นะครับก็คือมาแค่สายรูดในรอบเช้านะครับรอบบ่ายนั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในรอบ VIP เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบหุ้นปกติเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าแนวทางของเราหยุดหุ้นเนาะหุ้นปิดเสาร์อาทิตย์นะครับก็วันจันทร์วันแรกก็ ยังไม่รู้ทิศทางหุ้นนะครับว่าจะต่ำหรือสูงยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ของเรานะครับพี่ๆ เดี๋ยวมารับชมในรอบ VIP ก่อนเนาะวันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 นะครับ ในรอบ VIP เนี่ยผมได้ตัวเด่นเหมือนกันทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับในรอบเช้าผมให้วิ่ง4รูด0ตัวเน้นนะครับ480805นะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง4รูด0เหมือนกันนะครับตัวเน้น400507นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็ขอให้มาปังๆก็แล้วกันสลับศูนย์เนาะในรอบ VIP นะครับ ส่วนแนวทางของในรอบหุ้นปกตินะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ใครเข้าไปแล้วก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับผม สำหรับนะครับในรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้วิ่งนะครับ ที่0นะครับสายรูด ผมให้ที่3นะครับในรอบหุ้นปกติเช้านะครับ35 36 39 05 06 09นะครับ3ตัวให้ไปที่036นะครับผม เช้าปกตินะครับ นี่เลยนะครับ ในรอบเช้าปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆในรอบบ่ายนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข2นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข8นะครับ 81 86 80 21 26 20นะครับ3ตัวผมให้ไปที่281นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่ๆเนาะคลิปนี้กราบสวัสดีครับ